พิธีไม่ต้องเยอะนะครับ แต่รถหายากผมมีนี่เข้ามาใหม่ คันนะฮะยาริส 1.2 TRD ปี 16 นะครับ ไมล์หลักหมื่นโลสีขาว บอกเลยสำหรับตอนนี้ควานหากันให้ควักนะครับ อยู่ที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยอยู่ 1 คัน และสภาพดี ราคาโดนออกง่ายและออกได้ทุก จังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกันหน่อยนะฮะสำหรับตัวรถเข้าใหม่ รถเนี่ยจะเป็นตัวท็อปเลยเห็นไหมครับ เพราะว่ามันจะให้ไฟมาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย แล้วก็สำหรับตัวขอบด้านหน้ามันเนี่ยจะมีการปักนะครับ หรือว่าเรียกว่าปั๊มดีกว่าแปะเป็นตัวโลโก้ TRD แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้านะครับ เรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ เครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะครับ เพราะว่าสำหรับคำว่า TRD เนี่ยมันก็คือจะเป็นตัวชุดแต่งถูกต้องใช่ไหมครับ มันไม่ได้มาเพิ่มเหมือนกับตัวรถในปัจจุบันอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ G O G R อะไรพวกนี้อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ 1.2 ลิตร 3 สูบเรียงออโต้ CVT นะครับ เดิมสนิทไม่มีเยิ้มนะฮะน้ำมันเครื่องไม่มีซึมนะครับ ความสะอาดทุกอย่างเก็บให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยทำความสวยงามให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ก่อนส่งมอบเนี่ยน้ำมันเครื่องอันจัดการให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันจัดการให้ระบบไฟนอกในตัวรถอันจัดการให้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับปี 2016 ยาริสเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเป็นรถนิรันดร์การ นะครับในนิยามที่เราบอกตรงนี้นั่นหมายความว่ามันจะเป็นรถที่ขายได้ในตลอดทุกปี และก็ทุกเดือนเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะมีตัวใหม่มีตัวใหม่มีตัวใหม่โฉมนี้ก็ยังขายได้อยู่เป็นประจำนะครับ นั่นคือในเรื่องสิ่งสำคัญที่เราควรจะทราบรถราคามันค่อนข้างที่จะจับต้องได้ง่าย และอีกอย่างหนึ่งสำหรับในเรื่องตัวเลทผ่อนรถพวกนี้ยังไงก็ไม่เกิน 7,000 นะครับจะมีเป็นตัวปี 17 มีเป็นตัวปี 14 มีเป็นตัวปี 16 แต่ถ้าเกิดจะซื้อแนะนำให้ซื้อตัวท็อป นะครับเพราะว่าอย่างตัว J หรือว่าตัว E เนี่ยราคามันต่างกันเพียงแค่ไม่กี่หมื่นนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราเพิ่มมาแค่อีกสัก10,000หรือว่า 5,000 และซื้อได้เป็นตัว TRD ก็ดี หรือว่าอาจจะเป็นตัว G ก็ดีมันคุ้มกว่านะฮะคราวนี้เราดูล้อกันบ้างครับโอ้โหตัวนี้เป็นเขากวางนะตัวนี้งานแท้เลย KC แต่ทำสีใหม่ให้นะครับแล้วก็ยางมีการเปลี่ยนใหม่สีเส้นเป็นซีรีส์ 195 55 R15 นะครับข้างหน้าก็จะมีตัวฝาครอบนะฮะเป็นแมมโบ้ไม่ใช่เบรกแมมโบ้นะตัวนี้ฝาครอบตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้วก็คิ้วซุ้มล้อจะเป็นสีดำด้านนะฮะตัวสเกิร์ตนะครับก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันตัดกับตัวรถสีขาวนะครับจะมีเป็นตัว rack หลังคามาให้อันนี้เราจะสังเกตเห็นง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวธรรมดามันจะไม่มีแต่ถ้าเกิดเป็น TRD มันจะมีนะครับแล้วก็ฟิล์มติดมาเป็นเบอร์ทึบคิ้วกันศาสตร์มีมาแล้วอาจจะมีการใช้งานมาบ้างครับอันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับรถปี 2015 2016 หรือว่ายาริสที่เปลี่ยนจากเครื่อง 1,500 มาเป็น 1.2 ตัวแรกๆนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพภายใน ถ้าเกิดอย่างเราดูจากด้านนอกเนี่ยอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยมันเป็น TRD แท้หรือเปล่าเราต้องดูจากภายในฮะถ้าเกิด TRD แท้เนี่ยจะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัวคอนโซลนะครับด้านหน้าหรือว่าจะเป็นในตำแหน่งของแผงข้างประตูมันจะเหมือนกับเป็นลายคาร์บอนเคฟลาแต่ก็ไม่ใช่นะครับจะเป็นสีเหลืองนะแล้วก็สำหรับ TRD เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนั่นคือเครื่องเล่นจะเปลี่ยนจากวิทยุธรรมดาเป็นจอทัชสกรีนและก็มีกล้องมองหลังมาให้อันนี้คือสิ่งที่ TRD มีนะครับแล้วก็ในตำแหน่งต่างๆนะฮะก็จะเป็นสีดำเหมือนเดิมตัวเบาะนี่ก็จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะฮะถ้าเกิดเบาะ TRD ก็ต้องเป็นเบาะหนังนะครับยกเว้นแต่ว่าบางตัวที่มันให้มาเป็นเบาะผ้าแล้วก็ปักโลโก้ TRD ครบถ้วนชัดเจนตัวนี้คือเบาะแท้เลยนะครับเก็บความสวยงามทุกอย่างให้เรียบร้อยทั้งหมดแผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนะฮะสวยนะสำหรับตัวนี้ ถือว่าเป็นรถปี 2016 ที่สภาพใหม่และก็ไม่เยอะด้วยนะครับคือถ้าเกิดอย่างยาริสเนี่ยเราจะได้เห็นกันเป็นแบบระยะประจำแล้วก็จะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบอยู่เป็นประจำด้วยเดือนนี้อาจจะ3คันเดือนหน้าอาจจะ6คันอะไรแบบนี้มันก็ค้ากันไปแต่มันขายได้ในทุกเดือนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะหลักสำคัญเลยนั่นคือในเรื่องตัวราคารถแบบนี้ราคามันจะกระเด้งมาก่อนนะครับพอราคานำมาได้แล้วเนี่ยมันจะมาได้อย่างที่2ก็คือในเรื่องตัวสภาพคราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราเห็นว่าราคาถูกเนี่ยก็ต้องมาวัดกันในเรื่องตัวสภาพแต่ถ้าเกิดอย่างโชว์รูมที่ใหญ่มีรถมากกว่า200คันแบบนี้ลูกค้าการันตีมาทั่วประเทศถ้าเกิดแบบนี้มันยังซื้อไม่ได้เนี่ยอันว่ามันไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับแล้วก็ด้านท้ายเดิมๆนะฮะมี diffuser นะครับตัวนี้จะเปลี่ยนมานะเป็นของ Drive 68 นะครับอันนี้จะมีการเปลี่ยนมาเพราะว่าของเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้มีการเปลี่ยนตัวสเกิร์ตท้ายมาเป็นของ Drive 68 นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายจะเป็นแบบปุ่มกดแล้วก็ตัวกล้องมองหลังอย่างที่อันได้มีการบอกไป คราวนี้พอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเป็นค้ำ นะครับเป็นค้ำเลยรูปตัวอะไรถ้าเกิดเปรียบเป็นภาษาอังกฤษก็ตัว K แนวนอนเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นเส้นแนวตั้งอันนี้จะเป็นตัวแนวเฉียงนะครับถ้าเกิดเราดูกลับในมุมแบบลักษณะแบบนี้มันก็จะเหมือนตัว K หันหัวไปทางนู้นนะครับอันนี้จะเป็นของร้านโชค X Bar นะครับพวกน็อตซอกนงซอกในนะฮะฝาธงฝาท้ายเสาธงเสาท้ายเดิมหมดเลยนะครับสีไม่เยิ้มนะบางคนว่าเอาหัวน็อตไปแต้มสีมันเปล่าไม่ใช่นะฮะถ้าเกิดสีเยิ้มจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้สีมันแห้งนะสีไม่เยิ้มแต่มันก็มีการเก็บความสวยงามให้อยู่แล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรอบนอกนะฮะซะมากกว่าตัวพวกแบบอย่างซอกด้านนงด้านในอะไรอย่างพวกนี้เราก็จะมีการทำความสะอาดให้หมดทุกจุดนะครับแล้วก็รวมถึงพวกยางอะไหล่สำรองเครื่องไม้เครื่องมือแม่ลงแม่แรงอะไรอย่างพวกนี้ด้วยอ๋อมันติดในนี่มาด้วยนะเป็นวิงหลังนะครับก็คือจะเป็นตัวสปอยเลอร์นะครับแต่ว่าจะเป็นแบบของแต่งมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวรถเข้าใหม่นะฮะสำหรับในช่วงของท้ายๆเดือนนะครับคือถ้าเกิดอย่างราคาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรว้าวเลยตัวนี้นะปี 16 ไมล์หลักหมื่นเอาไปในราคา 349,000 บาทพอ นะครับ 349,000 บาท คุณลูกค้าครับที่น่ารักของทุกท่านดูผ่านทางจากในคลิปวิดีโอนี้ ตัวเนี้ยด่วนๆเลยนะฮะ สีมันอาจจะเป็นสียอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็อย่างคือมันได้เป็นตัว TRD เพราะนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นจอทัชสกรีนแล้วก็ตัวเบาะหนังแบบนี้แท้ๆเลยนะครับซื้อเนี่ยยาริสโฉมเนี่ยต้องซื้อแบบนี้ถึงจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้งานไปยาวๆไม่ใช่ไปซื้อราคาแสนกว่า200,000ต้นๆเป็นตัว J เป็นตัว E เดี๋ยวซ่อมและเดี๋ยวพังและแบบนั้นไม่คุ้มค่ากันนะครับแล้วก็สามารถที่ทดลองขับได้วิดีโอคอลดูตัวรถหลังจบจากคลิปนี้ถ้าเกิดโทรมาสายตรงอันวิดีโอคอลให้ดูตัวรถได้เลยนะครับผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 6,000 บาทตลอดสัญญาไม่เกิน 7,000 ประมาณ 6,000 กลางๆ 6,000 ต้นๆประมาณนี้ที่เหลือเลือกเอาจะเอาเป็น 72 งวดหรือว่า 84 งวดแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นสนใจโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 089-110-4954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ